กูไม่รู้นะว่ามึงจะยังไงแต่ตอนนี้กูยังไม่อนุญาตให้มึงมีแฟน
แต่ป๊าบอกเองนะว่าจะให้มีแฟนตอนอายุสิบแปดอะ
ใช่กูอนุญาตให้มึงมีแฟนได้ตอนอายุสิบแปดแต่มึงก็ต้องดูด้วยว่ามันมีปัญญาเลี้ยงมึงไหม และถ้าตัวมึงเองยังดูแลตัวเองไม่ได้แบบนี้นะกูก็ไม่อนุญาตให้มึงมีแฟนเหมือนกัน กูบอกเลยมีแฟนเร็วมันไม่มีอนาคตหรอก
ไม่มีอนาคตเหรอป๊าอายุเท่าไหร่นะสามสามเหรอหนูอายุสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามป๊ามีหนูตอนอายุสิบห้าเหรอ แล้วแม่อะหนูสิบแปดแม่ยี่สิบแปดแม่มีหนูตอนอายุสิบขวบเหรอ
หึเกี่ยวอะไรกับแม่
อ้าวแล้วอย่างนี้หนูก็ไม่มีอนาคตอะดิ
มึงอย่ามาเถียงกูนะ ตอนนั้นที่กูกับแม่มึงอ่ะทำมึงขึ้นมากูพลาด แต่เรายังโชคดีที่มีอาม่าไม่งั้นบ้านเราคงไม่มีทุกวันนี้หรอกมึงต้องไปขอบคุณอาม่าเขานะ แต่สำหรับมึงอ่ะมันไม่ใช่ กูเลยอยากจะเตือนมึงไว้เพราะไม่อยากให้ชีวิตมึงต้องมาเป็นเหมือนกู เข้าใจไหม
ร้อนตัวแล้วหนึ่ง
มึงพูดว่าอะไรนะ
ถึงหนูจะมีแฟนหนูก็เลือกนะหนูไม่พลาดเหมือนป๊าหรอก
มึงเอาอะไรมามั่นใจว่ามันจะดูแลมึงได้ ผมรวยครับ รวยแล้วยังไง มึงพร้อม support ลูกสาวกูทุกเรื่องปะล่ะ
นั่นแหละ